สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาศึกษากันในเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี3นะคะ พหุนามดีกรี3นะคะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น x กำลัง3บวก 2x กำลัง2ลบ 5x ลบ6นะคะนี่คือพหุนามดีกรี3ก็คือเลขชี้กำลังสูงสุดคือเลข3นั่นเองการแยกตัวประกอบนั้นนะคะก็คือการเขียนในรูปของการคูณกันนะคะของพหุนามที่มีดีกรีต่ำกว่า อย่างเช่นในโจทย์พหุนามข้อนี้นะคะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันคือ x บวก1นะคะคูณกับ x บวก3คูณกับ x ลบ2นักเรียนจะต้องสามารถทำได้แบบนี้นะคะซึ่งแต่ละตัวนั้นจะเรียกว่าเป็นตัวประกอบของพหุนามที่กำหนดให้นี่แหละค่ะก็อยู่ในรูปของการคูณกันโดยทั่วไปแล้วถ้าพหุนามดีกรี3ก็จะแยกได้3วงเล็บแบบนี้นะคะและความรู้ที่เราจะนำมาใช้ก็คือทฤษฎีบทตัวประกอบ Factor Theorem ซึ่งทฤษฎีนี้บอกไว้ว่าพหุนาม p of x เนี่ยจะมี x ลบ c เป็นตัวประกอบก็ต่อเมื่อ p of c เท่ากับ0นะคะซึ่งสัญลักษณ์ตรงนี้เราเรียกว่าเศษเหลือนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะเราจะหาตัวประกอบได้เนี่ยเราจะต้องหา p of c ที่มีค่าเป็น0ให้ได้นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่1กันต่อได้เลยค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะเราจะแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี3 x กำลัง3บวก 2x กำลัง2ลบ 5x แล้วก็ลบ6นะคะ วิธีทำในขั้นแรกเราก็จะสมมุติสัญลักษณ์ p of x ขึ้นมาแทนพหุนามดีกรี3ตัวนี้ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะเราจะต้องหาตัวประกอบซึ่งเราก็จะต้องหา p of c ที่มีค่าเท่ากับ0ให้ได้นะคะ p of c of อะไรเอ่ยนะคะจึงจะมีค่าเท่ากับ0เราก็จะไปหาโดยพิจารณาที่ค่าคงตัวของพหุนามนี้นะคะค่าคงตัวของพหุนามนี้เนี่ยคือเลข6ก็ให้นักเรียนหาว่าจำนวนเต็มตัวใดที่หาร6ลงตัวได้บ้าง ถ้าคิดแบบเล่นๆไปก่อนนะคะจะได้เลข1เนี่ยก็หาร6ได้นะคะ2ก็หาร6ได้ลงตัว3ก็หารได้6ก็หารตัวมันเองได้ลงตัวแต่ไม่ได้มีแค่นี้นะคะนอกจาก1 2 3 6แล้วยังมีทั้งจำนวนลบด้วยเอาละซึ่งจะเขียนได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเห็นว่านะคะจำนวนเต็มที่หาร6ลงตัวเนี่ยจะมีถึง8ตัวด้วยกันนะคะซึ่งก็มีทั้งจำนวนบวกและก็จำนวนลบที่นักเรียนเห็นทีนี้เราจะหา p of c นะคะตัวที่มีค่าเป็น0ให้ได้ซึ่งเราก็จะเริ่มตัวน้อยๆก่อนนะคะตัวง่ายๆก่อนก็คือเดี๋ยวเราลองหา p of 1นะคะว่าจะมีค่าเป็น0หรือเปล่านะคะวิธีการก็คือเราจะแทน x ด้วย1อย่างพจน์แรกนะคะ1ยกกำลัง3เนี่ยออกมาเป็น1 พจน์ที่2นะคะ2คูณ1ได้2 5คูณ1ได้5แล้วก็ลบ6นะคะคำนวณออกมาซิว่าได้เป็น0หรือเปล่า1บวก2เนี่ยได้3นะคะลบ5กับลบ6นั้นเนี่ยมันได้ลบ11ซึ่ง3ลบ11ตัวนี้ไม่ใช่0นะคะไม่ใช่0 1ไม่ได้แล้วนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราพิจารณาที่ p of ลบ1ก็แล้วกัน ในการแทนค่า x เป็นจำนวนลบนะคะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงซึ่งครูก็จะเขียนให้ละเอียดเลยนะคะ x เนี่ยเขียนเป็นลบ1นะคะใส่วงเล็บไว้แล้วก็ยกกำลัง3แล้วก็บวกด้วย2คูณด้วยในวงเล็บลบ1ยกกำลัง2ลบด้วย5แล้วก็คูณอยู่กับลบ1ลบ6โอเค คำนวณนะคะว่าได้เท่าไหร่ลบ1ยกกำลังคี่นะคะออกมาเป็นลบ1ลบ1ยกกำลังคู่เป็น1แน่นอน2คูณ1ได้2ลบ5คูณลบ1นะคะก็ออกมาเป็นบวก5ค่ะเพราะว่าลบคูณลบได้บวก แล้วก็ ลบ6โอเคทีนี้มาสังเกตดูนะคะว่าผลลัพธ์ได้เป็น0หรือเปล่า2บวก5ได้7นะคะลบ1กับลบ6ตัวนี้รวมกันเป็นลบ7 7ลบ7ออกมาเป็น0ถูกต้องค่ะ โอเคงั้นสิ่งที่ได้ต่อไปนะคะก็คือแสดงว่า เราจะได้ตัวประกอบตัวแรกแล้วนะคะนั่นก็คืออยู่ในรูปของ x บวก1สำหรับกติกาในเรื่องนี้นะคะตัวหารเนี่ยยังอยู่ในรูปของ x ลบ c และค่า c ของเราเป็นลบนะคะเพราะฉะนั้นลบของลบ c ก็คือบวก c ในที่นี้ก็เป็นบวก1นั่นเองแสดงว่า x บวก1นะคะเป็นตัวประกอบของพหุนาม ครูเขียนสั้นๆว่าเป็นตัวประกอบนะคะโอเคได้มาแล้วตัวแรก การที่ x บวก1เป็นตัวประกอบก็หมายความว่านะคะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอา x บวก1เนี่ยไปหารพหุนามดีกรี3ตัวนี้นะคะซึ่งในการหารพหุนามนั้นนะคะเราจะใช้การหารสังเคราะห์เพราะว่าตัวหารเนี่ยมันเป็นดีกรี1นะคะตามที่เราได้เรียนมา ทีนี้การหารสังเคราะห์มีวิธีการอย่างไรนะคะ โอเคขั้นตอนก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเอาสัมประสิทธิ์นะคะของพหุนามดีกรี3มาเขียนในเครื่องหมายการหารสังเคราะห์นะคะ โอเคนำมาเขียนแล้วนะคะเรียงจากดีกรีมากไปหาดีกรีน้อยเรียบร้อย มีทั้งหมด4พจน์ ตัวหารนะคะก็คือลบ1นั่นเอง วิธีการขั้นแรกนะคะนำเลข1ชักลงมาก่อนนะคะจากนั้นก็เป็นการคูณกระเด้งกระดอนขึ้นไปนะคะ แบบนี้ ลบ1มาคูณ1นะคะออกมาเป็น ลบ1 2บรรทัดนี้บวกกันนะคะ2บวกกับลบ1ออกมาเป็น1นั่นเอง ลบ1คูณ1นะคะก็ กลายเป็นลบ1นะคะรวมกับลบ5ก็เป็นลบ6เอาลบ1มาคูณลบ6นะคะก็กลายเป็น6เมื่อบวกกับลบ6ได้เท่าไหร่ได้0โอเคแปลว่าหารลงตัวนะคะซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่ามันจะต้องได้เศษเหลือเป็น0แน่นอน ต่อไปเรามาดูผลลัพธ์ที่ได้นะคะว่าหน้าตาเป็นอย่างไร ผลหารที่ได้นะคะจากพหุนามดีกรี3นั้นจะกลายเป็นดีกรี2นะคะสัมประสิทธิ์เป็น1เพราะฉะนั้น ก็จะได้ผลหาร ขอเขียนคำว่าผลหารก่อนนะคะ ผลหารคือ x กำลัง2นะคะบวก x แล้วก็ลบ6เอาละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะพหุนามดีกรี3ของเราก็สามารถเขียนได้ในรูปของ ตัวหารคูณกับผลหารซึ่งจะได้ดังนี้ อยู่ในรูปของ2วงเล็บคูณกันแล้วนะคะ เอาล่ะต่อไปนะคะนักเรียนก็มาดูที่ พหุนามดีกรี2ตัวนี้นะคะซึ่งเราจะต้องแยกตัวประกอบกันต่อซึ่งในการแยกตัวประกอบนั้นนะคะเราสามารถใช้วิธีการแยก2วงเล็บได้เลยนะคะไม่ต้องไปตั้งหารสังเคราะห์อีกนะคะแยก2วงเล็บ ซึ่งก็จะได้ผลลัพธ์นะคะออกมาเป็น วงเล็บแรกเป็น x บวก1อยู่แล้วนะคะ สำหรับตรงนี้แยกออกมา2วงเล็บ ขึ้นต้นด้วย x กับ x นะคะตัวไหนคูณกันได้ลบ6บวกกันเป็น1คูณกันด้วยลบ6นะคะก็เป็น x บวก3แล้วก็ x ลบ2โอเคนะคะงั้นมาถึงขั้นตอนนี้ก็คือพหุนามดีกรี3นั้นสามารถเขียนได้ในรูปคูณกันของพหุนาม3วงเล็บนะคะซึ่งแต่ละวงเล็บก็มีดีกรีต่ำกว่านะคะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการแยกตัวประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวอย่างที่2จงแยกตัวประกอบของ x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2ลบ 4x บวก8วิธีทำนะคะเราก็จะให้ p of x นะคะเป็นสัญลักษณ์แทนพหุนามดีกรี3ตัวนี้นะคะ x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2ลบ 4x แล้วก็บวก8เราก็จะต้องหาตัวประกอบของพหุนามนี้นะคะนั่นก็คือใช้ทฤษฎีเศษเหลือว่า p of จำนวนใดนะคะออกมาเป็น0ถ้าเป็น0ก็แสดงว่าเดี๋ยวเราจะหาตัวประกอบของพหุนามนี้ได้แน่นอน แล้วเราจะเอาจำนวนไหนนะคะมาหามาคิดคำนวณ นักเรียนก็คงจะจำได้นะคะว่าเดี๋ยวเราจะต้องพิจารณาตัวสุดท้ายนี่แหละค่ะที่เป็นค่าคงตัวพิจารณาดูซิว่าจำนวนไหนที่หาร8ลงตัวบ้างนะคะในที่นี้ก็จะมี1 2 4 8ใช่ไหมคะนี่คือตัวประกอบของ8และไม่ใช่มีเฉพาะจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะคะยังมีเต็มลบด้วย ก็ให้นักเรียนไปลองหาดูนะคะว่า p of 1 เป็น 0 หรือเปล่านะคะ p of ลบ1ได้ 0 ไหม p of 2 ล่ะเป็น 0 หรือเปล่านะคะ ซึ่งเราก็ไปทดในกระดาษทดนะคะ แล้วก็ สังเกตนะคะ แล้วก็พบว่า p of 2 เนี่ยมันหาได้นะคะ จากการลองทดมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะแทน p of x เนี่ยเป็น p of 2 x อยู่ตรงไหนแทนด้วยเลข 2 นะคะ เพราะฉะนั้นครูจะเขียนเป็น x 2กำลัง3นะคะ ลบด้วย 2 คูณด้วยในวงเล็บ เปลี่ยน x เป็น 2 นะคะ แล้วก็ยกกำลัง 2 ลบด้วย 4 คูณ 2 แล้วก็บวก 8 ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ 2กำลัง3เป็น 8 2กำลัง2เป็น 4 4 2เป็น 8 ติดลบ 4 2เป็น 8 ติดลบ แล้วก็บวก 8 โอเค มีแต่เลข 8 ทั้งนั้นเลยนะคะ8ลบ8ก็เป็น 0 ไป แล้วก็ลบ8บวก8ก็เป็น 0 เช่นเดียวกัน เป็น 0 นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ เราจะได้พหุนามตัวไหนเป็นตัวประกอบ ก็แสดงว่า x ลบ2นะคะ จะเป็นตัวประกอบของพหุนามนี้ คำว่าเป็นตัวประกอบนะคะ ก็หมายความว่าเจ้า x ลบ2นะคะ มันจะนำไปหารพหุนามดีกรี3ได้ และในการหารนั้นนะคะ เราจะใช้วิธีการหารสังเคราะห์นั่นเอง ให้นักเรียนนำสัมประสิทธิ์ของพหุนามดีกรี3มาเขียนนะคะ ในแต่ละตัว เขียนให้ครบทุกพจน์นะคะ พจน์แรกคือลบ1ต่อไปเป็นลบ2แล้วก็เป็น ลบ4สุดท้ายก็คือ8นะคะ มีอยู่4พจน์ด้วยกัน และตัวที่นำมาหารนะคะก็คือเลข2ขั้นแรกชักเลข1ลงมานะคะ2คูณ1ได้2บวกกันเป็น0 2คูณ0ได้0บวกกับลบ4ก็ได้ลบ4 2คูณลบ4ได้ลบ8บวก8เป็น0โอเคค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น0หมายความว่าหารลงตัว x ลบ2เป็นตัวประกอบแล้วก็ผลหารหน้าตาเป็นอย่างไร ผลหารนะคะดีกรีก็จะลดลง1เพราะฉะนั้นจาก x กำลัง3ก็จะเป็น x กำลัง2สัมประสิทธิ์เป็นเลข1อยู่ข้างหน้า x กำลัง2นะคะ พจน์ของ x เนี่ย สัมประสิทธิ์เป็น0แปลว่าพจน์นั้นไม่มี เพราะฉะนั้นก็ตามด้วยค่าคงตัวนะคะก็คือลบ4นั่นเอง เอาละค่ะต่อไป ต่อไปนะคะเราก็จะได้พหุนาม x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2ลบ 4x บวก8นะคะจะเขียนอยู่ในรูปการคูณของตัวประกอบตัวแรกคือ x ลบ2นะคะแล้วก็คูณกับผลหารที่ได้ก็คือ x กำลัง2ลบ4ในวงเล็บสุดท้ายนั้นนะคะจะเป็นพหุนามดีกรี2ซึ่งเราก็จะแยกออกมา2วงเล็บได้นะคะโดยใช้ความรู้ในเรื่องของผลต่างกำลังสองที่ได้เรียนมาแล้ว ซึ่งก็จะได้ออกมาเป็นนะคะ x ลบ2คูณกับ x บวก2นั่นเอง นักเรียนก็จะเห็นว่ามันมีพจน์ที่หน้าตาเหมือนกันอยู่นะคะก็คือ x ลบ2เมื่อมันมี2วงเล็บแบบนี้นะคะเราสามารถเขียนได้เป็น x ลบ2ทั้งหมดกำลังสองก็ได้นะคะก็เป็นการจัดรูปของการแยกตัวประกอบอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะนี่คือการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี3ซึ่งสรุปได้ว่านะคะเราจะต้องหาตัวประกอบให้เจอโดยใช้ทฤษฎีเศษเหลือและทฤษฎีตัวประกอบเข้ามาช่วย ขั้นตอนต่อไปก็คือการหารสังเคราะห์นะคะและเมื่อหารสังเคราะห์นั้นจะได้ผลหารเป็นพหุนามดีกรี2ก็ให้นักเรียนแยกตัวประกอบต่อไปก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนสามารถทำให้นักเรียนเข้าใจและก็สามารถหาแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี3ได้นะคะก็ขอให้ติดตามตอนต่อไปนะคะจะเป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี4ซึ่งก็มีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นมากกว่านี้แน่นอนแล้วเจอกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ